สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นของ คุณอดิศรนะครับ 95 ตารางเมตร 1.23 ล้านบาทนะครับ มีอยู่ 3 ห้องนอน 1 ห้องแต่งตัว 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว ระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์น สวยๆ อีกหนึ่งหน้างานนะครับ วันนี้ก็มาสร้างอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าบ้านคุณอดิศรนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ บ้านคุณอดิศรนะครับ หน้าบ้านกว้างลึก กว้าง 9 ลึก 11 นะครับ ฝั่งทางนี้จะมีห้องนอน 2 ห้อง ห้องน้ำ1ห้องนะครับ ห้องนอนด้านหน้า4คูณ3ห้องนอนด้านหลัง 3.5คูณ3ห้องน้ำ3คูณ2นะครับ ที่เห็นเป็นงานก่ออิฐบล็อกข้างในคานตรงนี้ก็จะเป็นการเทคานพร้อมพื้นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เฉลียงตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่2คูณ6เมตรนะครับก่ออิฐบล็อกก็ฝังดินเลยนะครับ ผมอยู่ข้างในบ้านนี่เลยนะครับ มุมบ้านก็จะเป็นกระจกเข้ามุมนะครับ ตรงนี้มาชมในส่วนของงานโครงสร้างเหล็กนะครับ เหล็กคานนะครับ เหล็กข้ออ้อย 12 มิลนะครับ เหล็กแอดเหล็กเสริม ติดตั้งให้ครบหมดทุกจุดนะครับบรรยากาศภายในบ้านนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นคานซอยนะครับ ซอยมาจาก คานหลักของตัวบ้านครับ กั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงนะครับ ห้องครัวก็ 3.5คูณ3นะครับ ส่วนห้องโถงก็ 3.5คูณ6เป็นห้องโถงทรง L นะครับ แบบนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ3คูณ2นะครับ ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ